คือมันเครียดอะพี่คือตอนเนี้ยมีผู้ชายสองคนเลยก็มาแอบชอบหนูไง หนูสมมติชื่อแล้วกันนะ
เออ
สมมติว่าอีกคนหนึ่งอะชื่อดอ
อืม
อีกคนหนึ่งชื่อตอ สองคนเนี้ยก็มาแอบชอบหนูแล้วทีเนี้ยหนูรู้สึกว่าหนูรักตอมากกว่าดอย
อืม
หนูไม่รู้จะบอกปัดดออย่างไรอะ พี่
ฮะ
หนูขอปรึกษาหน่อยสิหนูว่าจะตัดดอให้เหลือแต่ตอดีไหมอะ
อ๋อแม่เจ้า คือ อย่าหาว่าพี่อย่างงู้นอย่างนี้เลยนะ พี่ว่าหนูควรคิดให้ดีๆนะถ้าเกิดว่าหนูตัดดอให้เหลือแต่ตอแล้วตัวหนูจะมีความสุขได้ยังไงอะเชื่อพี่เหอะอย่าตัดดอเลยนะ
เหรอคะ
อืม
นี่แสดงว่า หนูเนี่ย ต้องเก็บดอไว้กับตอใช่ไหมคะพี่
ใช่ใช่อย่าตัดเลยเชื่อพี่